วันพั้นแมนฉบับอาจารย์วันหมัดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไรเดนตัวตึงแห่งนีโอฮีโร่ความดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างมหาศึกสงครามจักรกลตอนนี้กำลังดุเดือดและหัวหน้าหน่วยของนีโอฮีโร่แต่ละคนเนี่ยโชว์ความสามารถไปแล้วและคราวนี้มาถึงตัวตึงของจริงไรเดนนักซูโม่ที่เป็นเบอร์หนึ่งและเผลอๆเนี่ยกลายเป็นเบอร์หนึ่งของนีโอฮีโร่ด้วยครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนอยากจะรู้ว่าไรเดนนั้นแข็งแกร่งขนาดนั้นเชียวหรือก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับบอกเลยว่าตัวตึงของจริงณใจกลางเมืองพื้นที่ของสนามรบณตอนนี้มีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งกำลังเดินทางลำเลียงหน่วยของนีโอฮีโร่ที่มีผู้นำอย่างไรเดนเข้าสู่สนามรบและดูเหมือนว่าอาจจะใช้เวลาถึงสองนาทีในการลงจอดแต่ไรเดนก็บอกว่าไม่จำเป็นเพราะเขานั้นตัดสินใจกระโดดลงมาจากเฮลิคอปเตอร์และรั้งตึกเอาไว้กระโดดลงมาจนถึงพื้นดินอย่างเท่เลยทีเดียวครับปลอดภัยอีกต่างหากร่มชูชีพไม่ต้องมีแข็งแกร่งเกินจินตนาการมนุษย์ไปแล้วครับเมื่อไรเดนลงมาถึงพื้นดินก็ได้เห็นนักสู้ที่ยืนรอเขาอยู่แล้วไรเดนได้พูดทักทายว่าพวกนายเนี่ยมาถึงก่อนฉันอีกนะและภาพก็ตัดไปที่กลุ่มซูโม่ที่ตอนนี้ใส่ชุด battle suit เต็มตัวเป็นกลุ่มนักซูโม่โยโกซูนะที่ไรเดนนั้นเชิญมาร่วมกลุ่มของตัวเองนั่นเองครับการมารวมตัวของเหล่าซูโม่อีกครั้งหนึ่งก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะดีใจเอามากๆเลยทีเดียวนะครับราวกับว่าไม่ได้เจอกันมานานพูดทักทายกันแล้วก็ขอบคุณในการตอบรับมาเป็นฮีโร่ร่วมกันแถมยังพูดถึงน้ำใจของไรเดนที่ส่งชุด battle suit นี้ให้พวกเขายากที่จะปฏิเสธจริงๆและด้วยการที่มีแต่นักสู้โยโกซุนะนักซูโม่ที่เข้าร่วมกลุ่มไรเดนตอนนี้ก็ถือว่ากลุ่มของไรเดนเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับถ้าเทียบกับความสามารถของคนที่อยู่ในกลุ่มและด้วยความที่เป็นเรื่องนักสู้โยโกซุนะนักซูโม่ด้วยกันเนี่ยพวกเขาก็รู้ดีครับว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปวิธีกระบวนการในการต่อสู้พวกเขาจะต่อสู้คล้ายกันและไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ประจันหน้ากับเครื่องจักรกลสังหารหุ่นรบพินาเกงขามกองทัพหุ่นยนต์กองทัพหุ่นยนต์เคลื่อนตัวมาถึงพวกเขาแล้วครับส่วนทางด้านกลุ่มของไรเดนก็ยืนตั้งแถวครับโดยที่มีไรเดนยืนอยู่หน้าสุดหลังจากนั้นไรเดนก็ยกขาขึ้นและกระแทกลงไปยังพื้นตูมการที่ไรเดนกระแทกเท้าลงกับพื้นและจุดที่ไรเดนกระแทกลงมันก็เกิดแรงอัดอย่างรุนแรงเหล่าหุ่นยนต์ที่อยู่ใกล้ๆก็รับ damage ไปแบบเต็มๆเลยครับกลุ่มที่อยู่ด้านหน้าพังพินาศสันตโลไปเลยและไม่เพียงแค่นั้นไรเดนก็กระแทกฝ่ามือไปทางด้านหน้าเกิดแรงลมอย่างมหาศาลทำให้หุ่นยนต์ที่อยู่ด้านหน้าพังยับเยินกลายเป็นชิ้นดีจากแรงกระแทกคล้ายๆกับแรงลมแรงระเบิดนั่นเองครับนี่แค่อยู่กับที่ยังโหดขนาดนี้ถ้าเข้าไปโจมตีแบบตรงๆจะโหดขนาดไหนและภาพก็ได้ตัดมายังอีกโซนหนึ่งของสนามรบตอนนี้ก็มีหน่วยของนีโอฮีโร่ครับแต่ก็ดูเหมือนว่าจะเห็นเพียงสองคนเท่านั้นกลุ่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยหัวหน้าหน่วยเวบิกกาสะและก็ตากล้องหนึ่งคนเท่านั้นเองครับดูเหมือนว่าอีกหนึ่งคนเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรนะนอกจากจะต้องตามถ่าย กิจกรรมหรือภารกิจของเวบิกาสะเท่านั้นเน็ตไอดอลที่ผันตัวมาเป็นผู้นำหน่วยของนีโอฮีโร่และเพื่อนๆก็จะสังเกตอะไรบางอย่างนะครับเวบิกาสะจะไม่มีชุด battle suit ติดตัวอยู่เพราะว่าเธอนั้นเป็นไซบอร์กถ้าจะอธิบายแบบสั้นๆและชัดเจนก็คือกึ่งมนุษย์กึ่งหุ่นยนต์นั่นเองครับและณช่วงเวลานี้ดูเหมือนว่าทีมนี้พร้อมแล้วครับกล้องพร้อมแล้วถ่ายทอดสดเรียบร้อยแล้วและภาพก็ได้ pan มาที่เธอที่กำลังมองการโจมตีของเหล่าจักรกลที่ทำให้เมืองต่อหน้าเธอนั้นเสียหายอย่างรุนแรงและหลังจากนี้เธอกำลังจะเข้าไปปกป้องนั่นเองเวบิกาสะยืนนิ่งแล้วก็ชาร์จพลังของเธอหลังจากนั้นก็เกิดสนามพลังที่เธอสร้างขึ้นขึ้นพลังมากมายลายล้อมตัวเธอเอาไว้และช่วงเวลาไม่นานเธอก็ปล่อยพลังนี้ไปใส่พวกจักรกลสังหารหนึ่งขึ้นสนามแม่เหล็กสามารถโจมตีทำลายหุ่นยนต์ได้หนึ่งตัวเลยทีเดียว damage รุนแรงและครอบคลุมพื้นที่ของสนามรบได้เลยทีเดียวครับเธอเพียงคนเดียวสามารถจัดการกับพวกจักรกลสังหารกองทัพหุ่นยนต์นี้ภายในเศษเสี้ยววินาทีช่วงพริบตาเดียวกองทัพหุ่นยนต์ก็ถูกโจมตีทั้งหมดและด้วยความสามารถและความเก่งกาจขนาดนี้ครับเวบิกาซาเธอต้องการที่จะไปยังพื้นที่อื่นๆเพื่อโจมตีเหล่าหุ่นยนต์ด้วยและหลังจากนั้นเธอก็สร้างปีกขึ้นมาครับจากคลื่นพลังงานของเธอนั่นเองกลายเป็น butterfly และเธอก็บินออกไปครับและก็ทิ้งให้ตากล้องอยู่เพียงลำพังเท่านั้นครับตากล้องเนี่ยก็บ่นเลยทีเดียวนะว่าเธอเนี่ยไปโดยที่ไม่รับลาเลยแล้วก็ทิ้งให้เขาอยู่คนเดียวส่วนตากล้องคนนี้ก็ติดตามเวบิกาซาไปแบบไม่สะดวกนะเพราะว่าจะต้องขนอุปกรณ์ไปด้วยนะครับโดยเฉพาะแบตเตอรี่ดูเหมือนว่าณตอนนี้เขาจะลำบากในการติดตามเวบิกาซาเรียบร้อยแล้วครับมาไม่น่าจะตามไปได้นะเพราะดูเหมือนว่าเขาก็ไม่น่าจะมีความสามารถอะไรพิเศษมีแค่ชุด battle suit ที่ทำให้เขาเก่งขึ้นเท่านั้นเองครับส่วนทางด้านเวบิกาซาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นอิสระนะเพราะว่าเธอมีความสามารถหลายด้านจากการที่เธอเป็นไซบอร์กและในระหว่างนั้นเธอก็หวนนึกคิดคำพูดของจักรพรรดิเด็กครับที่พูดเรื่องราวเกี่ยวกับเหล่าฮีโร่คลาส S ที่อยู่ในสมาคมฮีโร่และเหล่าฮีโร่คนอื่นๆที่ต่อสู้เพื่อประชาชนไม่ใช่เพราะเงินก็ยังมีคนที่มีความยุติธรรมอยู่ในสมาคมฮีโร่ด้วยครับและเธอก็บินจากไปนอกจากคำสั่งที่เธอจะต้องควบคุมพื้นที่แล้วเธอก็ยังบินไปที่พื้นที่อื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่พื้นที่ของตัวเองเท่านั้นเพื่อปกป้องประชาชนเพื่อจัดการกับเหล่ากองทัพจักรกลเพราะเธอก็คิดว่าเธอก็มีความยุติธรรมเช่นเดียวกับฮีโร่บางคนในสมาคมฮีโร่นั่นเองในระหว่างที่เธอบินไปจัดการกับเหล่ากองทัพจักรกลสังหารในยังพื้นที่ต่างๆเธอก็ได้พบกับสัตว์ประหลาดที่มีขนาดใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับลำตัวของมันเนี่ยคล้ายตัวหนอนยึกยือหน้าสยดสยองและมีหัวถึงหกหัวด้วยกันเวบิกาซาไม่สนใจว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้จะมีขนาดใหญ่เพียงใดและน่าสะพรึงกลัวแค่ไหนเธอพุ่งตรงเข้าไปและใช้คลื่นพลังในการโจมตีพุ่งทะลุร่างของสัตว์ประหลาดตัวนี้อย่างง่ายดายตุ้มและทะลุไปอีกทางด้านหนึ่งเลยทีเดียวครับเวบิกาซาเพียงคนเดียวก็สามารถจัดการกับสัตว์ประหลาดที่โผล่ออกมายังพื้นที่ของเธอหรือพื้นที่ในสนามรบที่อยู่ใกล้เคียงรวมไปถึงหุ่นยนต์ที่มีจำนวนมากมายมหาศาลเธอก็ทำการโจมตีแบบไม่หยุดพักกระหน่ำแบบไม่ยั้งเอาให้ราบกลายเป็นหน้ากองกันเลยทีเดียวครับเธอเพียงคนเดียวเอาอยู่จริงๆและในระหว่างที่เธอกำลังสนุกอยู่กับการจัดการเหล่าสัตว์ประหลาดหรือเหล่าหุ่นยนต์เธอก็ได้เห็นประชาชนครับที่อยู่บนยอดตึกส่งสัญญาณ เอส โอ เอส ขอความช่วยเหลือ และก็ตะโกนเรียกชื่อเธอเวบิกาซะให้ช่วยเหลือพวกเขานั่นเองครับส่วนเวบิกาซะเนี่ยก็บอกกับประชาชนว่าให้ซ่อนตัวเอาไว้เดี๋ยวหน่วยกู้ภัยของนีโอฮีโร่กำลังจะมาถึงและช่วยเหลือพวกเขานั่นเองและภาพก็ได้ตัดมาที่หน้าของเวบิกาซะที่กำลังแสยะยิ้มแบบน่าสะพรึงกลัวอยู่ครับรู้สึกว่าหน้าตาของเธอในช่วงเวลานี้จะพึงพอใจเอามากๆเพราะว่าเบบิกาซะมีความฝันว่าอยากจะเป็นเน็ตไอดอลที่มีชื่อเสียงและดังกว่าหน้ากากหวานนั่นเองครับตอนนี้กำลังจะกลายเป็นจริงนะคิดในใจอะนะแต่ความเป็นจริงไม่รู้ว่าจะดังกว่าหน้ากากหวานจริงหรือไม่แต่ที่แน่ๆเนี่ยหน้ากากหวานกลายเป็นมนุษย์ประหลาดไปแล้วครับ จบตอนหมัดที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ฉบับอาจารย์วันแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับในตอนนี้ก็ถือว่าสั้นมากๆเลยทีเดียวครับสั้นแต่มันนะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับตอนตอนนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันอย่าลืมบอกกันด้วยว่ารู้สึกอย่างไรกับตัวละครที่โผล่ออกมาความแข็งแกร่งของไรเดนและเวบิกาซ่าเป็นอย่างไรณช่วงเวลานี้ดูเหมือนว่ากลุ่มของนีโอฮีโร่สร้างผลงานมากมายเลยทีเดียวครับและก็ได้รับความไว้ใจจากประชาชนมากกว่าสมาคมฮีโร่แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าความไว้ใจความเชื่อใจจะถูกเปลี่ยนถ่ายมายังนีโอฮีโร่แล้วครับส่วนสมาคมฮีโร่จะเป็นอย่างไรในอนาคตก็ต้องมาติดตามกันนะส่วนเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ